ทั้งโบแต่ผมว่ามันยังไม่ค่อยแมท
ยังไงต้องทำยังไงถึงจะแมทช์คะ
นี่ค่ะ
ทำยังไงคะ
เดี๋ยวให้ลูกน้องขึ้นไปติดให้ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วติดมันให้เต็มไปเลย เออ
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
เอาจริงสิ ติดเลย
มันจะดีเหรอ
เออนะ
เราอะเราอะเป็นคนนิ่งๆแบบเรียบร้อยอะ แม่งติดไปติดมาเนี่ยกูเป็นของขวัญวันเกิดเลยเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีมอนไปหัวเราะหัวหน้าทำไมแค่เขาคาดไม่ถึง มึงไปหัวเราะว่าหัวหน้าอ้วนเหรอ มึงนี่นิสัยไม่ดี เออแค่คาดไม่ถึงมึงไปหัวเราะเยาะหัวหน้าได้ยังไง
ใช่ ใช่
เออ
ใช่นิสัยไม่ดีจริงๆด้วย
แดนเซอร์
มึงเนี่ย
เอ๊ะ ไม่คุยด้วยแล้ว
แหมนะพี่ดาวน้อยเนี่ยก็แซวจังเลยที่หลังเนี่ยต้องเอาอันใหญ่ๆมาหน่อย
มีแต่หยิบไม่ทัน
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวได้อันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขออนุญาตถอดก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวใส่ไปแล้วเดี๋ยวแฟนเพลงจะหาว่าทำไมเป็นคนหยิ่งจังเลยเชิดหน้าตลอดไม่ใช่หรอกมันจะหล่นนะคะหนักมากแต่ก็น่ารักมากเช่นเดียวกันขอบคุณนะคะที่ที่ซื้อมานะคะ ขอบคุณค่ะโอ้คนนี้ใครเนี่ยขอบสวัสดีน้องโบด้วย อันนี้ก็เป็นแฟนคลับนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะมีการ์ดด้วยเดี๋ยวจับมือกันหน่อยดีไหมเราไม่เคยเจอกันเลยเป็นครั้งแรกเลยนะคะมองหน้าพี่ด้วยค่ะ
ครับ
เนี่ยพี่ดาวน้อยเนี่ยแฟนคลับหนูน่ารักนะ
ใช่สวยมาก
ใช่
อันนี้คนหรือนางฟ้าครับ
นั่นนะ
เออถามถามแฟนคลับด้วยครับ
นักร้องเป็นยังไงแฟนคลับก็น่ารักอย่างนั้นแหละค่ะ
อ๋อ
นี่อะไรเนี่ย โอ้ขนมขอบคุณพี่พึ่งด้วยนะคะ
ครับ
เอาสับปะรดมาให้ค่ะ
อ๋อ
มีพริกเกลือด้วยขอบคุณนะคะเขารู้ว่าช่วงนี้หญิงกำลังทำน้ำหนักอยู่
อ๋อ
เออนะพี่ปูลมจ๋าว่าไงคะมีอะไรคะพี่ คะอันนี้คืออะไรคะ มุกอีกแล้วเหรอ อ๋อขอบคุณนะคะ อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โหเนี่ยแฟนคลับหญิงไม่ธรรมดานะ
เป็นยังไงฮะ
เอาเงินหกล้านมาให้ด้วย
โอ้อันนี้ตบรางวัลทิ้งหกล้านเลยเหรอครับ
ใช่โอ้โหแฟนคลับหญิงธรรมดาจะที่ไหนล่ะเขา
โอ้ใจปั้ม
เขาไม่ให้ทีหรอกห้าบาทสิบบาทเขาให้ทีเป็นล้าน
ครับ
เนี่ยเออเดี๋ยวไปลุ้นเอาอ่านนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะจ๊ะเดี๋ยวพร้อมจะฟังเพลงต่อไปยัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าครับ
ฮะอะไร
อยากจะถามว่า
ว่า
สตาฟหญิงคนนี้มีแฟนหรือยังครับ ทำไมหุ่นเหมือนใกล้ผมเหลือเกิน และผมก็ยังโสดซะด้วย
ยังไม่มีน้องเขาตามน้องเขาตามหารักแท้อยู่
ผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าถ้าเราได้กัน
ลูก
จะมีลูกเมื่อไหร่
ทำไมอ่ะ
โอ้สภาพนี้พุงชนพุง
ขอบคุณน้องบีด้วยนะคะน้องบีหมาล่าอาจับมือหน่อยหนึ่งมากับใครวันนี้ หมอมามากับแฟนคนสวยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะเออนะทำไมต้องหน้าแดงด้วยล่ะโดนแดดมาเหรอ เออนะแฟนคลับพี่หญิงน่ารักทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวฟังเพลงกันต่อดีกว่าเนาะยังมีอีกหลายเพลงเลยเดี๋ยวเราจะค่อยๆขยับจังหวะนะคะ ให้มันช้าค่ะ เนี่ยนี่ก็ชงตลอดเลย อ่ะเดี๋ยวฝากเงินด้วยค่ะฝากเงินด้วยขอบคุณนะคะ อ่ะงั้นเดี๋ยวฟังเพลงนี้กันดีกว่าไม่มีเธอจะบอกรักใครมาเลย ขยับเบาๆ ไม่มีเธอจะให้บอกรัก เขาไง ไม่มีใจจะให้เธอไม่ใช่เธอ บอกคำรักสักครั้งก็ซึ้งเสมอ รักมีให้เธอให้แต่เธอคนเดียวโปรดอย่าแบ่งใจเธอไปบอกรักกับใคร โปรดอย่าใจร้ายกับคนที่มีรักเดียว ขาดเธอไปดวงใจคงเหลือเพียงเสี้ยว เพราะเธอคนเดียวคืออีกเซลของหัวใจ อยากบอกรักสักคนหมื่นแสนล้านคำอ้าวอ้าวบอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ ว่ารักเสมอ รักเธอคนเดียว ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร ขาดเธอไปดอกไม้คงเหงาเศร้าเหี่ยว แค่เธอไกลดวงใจสุดเหงาเปล่าเปลี่ยวเพราะเธอคนเดียวคือความหมายของหัวใจ อยากบอกรักสักคนหมื่นแสนล้านคำบอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ ว่ารักเสมอรักเธอคนเดียว อยากบอกรักสักคนหนึ่งแสนล้านคำบอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ ว่ารักเสมอรักเธอคนเดียว ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร ขาดเธอไปดอกไม้คงเหงาเศร้าเหี่ยว แค่เธอไกลดวงใจสุดเหงาเปล่าเปลี่ยวเพราะเธอคนเดียวคือความหมายของหัวใจอ้าวอยากบอกรักสักคำหนึ่งแสนล้านคำบอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ ว่ารักเสมออ้าว ขอให้มีความสุขมากๆนะคะสำหรับเสียงเพลงของหญิงในค่ำคืนนี้ ว่ารักเสมอรักเธอคนเดียว
เพลงจบตบมือดังๆเป็นกำลังใจครับ
ขอบพระคุณค่ะ